ไปแล้ว
ระเบิดตกรางอาจเสียเวลาหรือถึงสถานีช้าบ้างขอผู้โดยสารเข้าใจตามนั้นรถไฟ รถไฟไทยมีมาแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆพัฒนา ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆพัฒนาเรื่องเสียเวลาเป็นเอกลักษณ์ของรถไฟ
มาแล้วครับ ขบวน 418 ตอนนี้ช้า 1 นาทีนะครับผมกำลังจะผ่านเครื่องกั้นซอยสมิตโยธินนะครับผม ตอนนี้บ่ายโมง 42นะครับผม กำลังจะ 43มาละ ไม่รู้ว่าจะได้ GEA 4559 หรือเปล่านะครับ แต่โผล่หัวมาเหลืองๆเป็น GEA นะครับผม หรือเปล่า GEA นะครับ มาดูกันนะว่าจะได้หมายเลขอะไร มีความเป็นไปได้สูงว่าที่จะได้ 4559 มานะครับผม
วาย วายนี่ไอ้ประเทืองนี่หว่า
แบบไม่เปิดไฟด้วยนะครับ GEA 4559 นะครับ ไปแล้วครับ ขบวน 418 เดินคลิปหน้านะครับผม